โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXIV Thailand Channel นะครับผม วันนี้ก็มาเล่นเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผม หลังจากเมื่อวานนี้ที่ผมอัดคลิป อะไรนะ อัดคลิปของ War of UnderWorld ไปเนาะ อยู่ดีตอนกลางคืนช่วง4 ทุ่มนะ มันเอา Gasha ใหม่เข้ามาครับผม แล้วผมไม่รู้ไง เป็น Gasha ของเบอร์เคอรี่นะครับผม ผมก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรสักทีนะ เออ นี่เป็น Gasha เดี่ยวนะ เป็น Gasha เดี่ยวเลยนะอันนี้ สุ่มฟรีนะครับผมครั้งแรกนะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่วันที่ 30 แต่เป็นวันที่ 26 25ไม่ก็ 26อะไรที่มันเอาเข้ามานะ มาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะว่ามันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับผม หลังจากที่มันเข้ามาเพียงแค่ เป็นตัวที่เขาแจก 4 ดาว งอกง่อยไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม นี่สุ่มครั้งแรกนะครับผม สุ่มครั้งแรกจะลดจาก 250 Diamond Cube เหลือ 0 Diamond Cube เลยนะ แล้วก็ step ที่ 5 จะการันตี 4 ดาว 1 ตัวหรือมากกว่านั้นนะ แล้วก็ครั้งที่ 6 จะ rate up 4 ดาว 1.5 นะครับผม rate up เนี่ยตัวเนี้ยเบเกอรี่นะ เดี๋ยวก่อนนะอึ๊บโอเค นี่ความสามารถของมันเดี๋ยวมารอมันขึ้นก่อนนะ แต่ความสามารถผมว่าน่าจะโหดอยู่แหละ มันถึงหัวหน้าเลยนะ นี่อันแรกนะครับผม slash attack strong นะครับผมโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ฝั่งตรงข้ามที่โดนโจมตีนะลดพลังป้องกันทางกายภาพลงเป็นเวลา1 turn นะครับผมแล้วก็ชาร์จ skill อีก 20% นะเพราะมันเป็น skill C เนาะ โคเกสึนะครับผมนี่โหภาษาญี่ปุ่นไม่ละโคเกสึต่อไป skill ที่2นะครับผม Mountain Spring Splitting Wave บอกโอ้โหอ่านซะยากเลย อันนี้นะครับผมจะเป็น slash attack แบบ extra strong โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผม แล้วก็จะทำการเบรกฝั่งตรงข้ามอีก 25% ด้วยนะ อู้จัดว่าเป็น skill ที่โอเคนะ โอเค โอเค ผมว่าอันนี้โอเคอยู่ ถึงจะไม่มี skill B แต่ว่ามันสามารถเบรกได้เนาะ แล้วก็ skill ที่ 3 อะไรเนี่ยก่อนนะ skill ที่ 3 มันจะเป็นประมาณว่าเพิ่มกายภาพ เพิ่มพลังป้องกันกายภาพเนี่ยให้เราเนี่ย 20% เป็นเวลา1 turn นะ และก็จะเคาน์เตอร์นะครับผมเมื่อมีศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีด้วย non elemental เอ้ย non elemental ก็คือโจมตีแบบไม่มีธาตุเนี่ย ตัวที่ไม่มีธาตุมาโจมตีเราเนี่ย แล้วด้วยโจมตีด้วยอะไรนะ โจมตีด้วยกายภาพนะ มันจะทำให้เราเคาน์เตอร์ได้เป็นเวลา1 turn นะ ใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ has been attacked by น่าจะใช่ น่าจะใช่ น่าจะเกี่ยวกับ counter attack นี่แหละ โอเค skill Incarnate Skill นะครับผม Air Slash นะ อันนี้เป็น Incarnate Slash Attack โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมอันนี้นะ Deal at the attack enemy effect ก็จะเป็นประมาณว่าสร้างความเสียหายต่อเนื่องด้วยเนาะหลังจากที่โจมตีไปแล้วนะ โอเค ต่อไปนะครับผม ก็ถามว่าสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นสาย support กึ่งแท้งนะไอ้กึ่ง damage นะ ก็โอเค ผมจัดว่าโอเคอยู่นะครับผม โอเค เรามาดูเวลากาชานี้กันเนาะอ๋อนี่ไง เข้ามาวันที่ 25 เมษาตอน 4 ทุ่มเนาะ ถึงวันที่ 6 เดือน 5 6 เดือน 5 ใช่ไหม ถ้านับ ใช่ 6 เดือน 5 เวลาเที่ยง 59 จะหมดลงนะครับผม โอเค อันนี้อะไรอีกเนี่ย นี่ อ๋อ อันนี้ก็จะบอกนะที่เมื่อกี้ผมได้บอกไว้ข้างต้นแล้วนะ นี่ rate drop rate ทั่วไปอยู่ที่ 3% เนาะ 4 ดาว แล้วก็ drop rate ตอน 5% เอ้ย drop rate ตอน step ที่ 5 นะ สุ่มครั้งที่ 5 จะเป็น 100% นะครับผม แล้วก็ step ครั้งที่ 6 จะเป็น 4.5 นะ นี่ Bercouli คนเดียวเลย Bercouli คนเดียวเลย 1.5% นะครับผม เพราะมันเป็นกาชาเดี่ยวเนาะ ก็จัดว่าโอเค ผมจัดว่าโอเคนะ แล้วก็ตัวที่เหลือก็เหลือ 0.056 นะครับผมแล้วกาชานี้จะออกถึงตัวไหนวะ ถึง Sinon เหรอ บูสกิน ถึง Sinon นะ ถึง Sinon ถึง Sinon โอเค ถึง Sinon ร่างอะไรวะ ร่างเทพเจ้าใช่ไหม มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมมาสุ่ม2รหัสนะ ไม่ใช่แค่รหัสเดียวแน่นอนนะครับผม เพราะมันสุ่มฟรีอย่างนี้นะ ลุย มี 116 Diamond Cube ด้วย ไม่รู้ว่า Gasha น่าจะเข้าตอนไหน
何階をご利用でしょうか。
ปาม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 
かしこまりました。System call. Generate aerial element.
ปึ๊บโอ้โห
Burst element.
ยุ่งแล้ว โอ้ย ผมยุ่งแล้ว เน่าเลยนะเนี่ย โอ้โห เน่าแบบไม่มีที่สิ้นสุด โอ้ สุดยอดครับ Gasha ฟรีนะ ทำร้ายจิตใจผมยิ่งนัก โอเค แล้วก็มันมีอย่างหนึ่งนะ มันเป็นอาวุธของไอ้ Bercouli นั่นแหละเนาะ มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ว่าสมควรเอาไหม หรือไม่เอาดีสำหรับอันนี้จะอยู่ในดาบนะครับผม อยู่ในหมวดของดาบเนาะ เมื่อผู้สวมใส่ดาบนี้แล้วนะครับผม Attack กับ Crit จะเพิ่มอีก 10% นะครับผม แล้วก็ Critical Damage จะบวกอีก 8% เมื่อต่อสู้กับตัวที่ไม่มีธาตุนะ rate การออกอยู่ที่ 4% นะครับผม สุ่มครั้งแรกเหลือ 75 Diamond Cube นะครับผม โอเค rate อยู่ที่ 1.5 นะครับผม แล้วก็ rate ดาบอื่นๆจะอยู่ที่ 0.5 นะครับผม ก็ถามว่าจะสุ่มไหม เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับผมทำเพื่อทุกคน จัดไป ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ผมจะทำคลิปดีๆสร้างสรรค์ออกมาเยอะๆนะครับผม ฮึบ อึ๊บ โห สีฟ้า ลุ้นอีกแล้ว นี่เขาเรียกว่าอาวุธได้ด้วยเนี่ย นี่เขาเรียกว่าอาวุธได้ใช่ไหม อะไรเนี่ย ออกแต่อะไรเนี่ย ฮัลโหล โอ้โห ไอ้ดาบนี่ โห ฮัลโหล อะไรนี่ ฮะ โอ้ โอ้ อะไรกันนี่ อะไรอ่ะ โห ปืนอย่างสวยเลยนะ ฮัลโหล ขอสักดาบเถอะพี่ โอ้ อันใหม่เหรอ อันใหม่ อันเก่าอ่ะ เอาอันเก่า โอ้โห ไอ้นี่ออกมา2รอบแล้วเนี่ย เกลือครับ อ้าว ยังไม่หมดเหรอ โอ้ ตกใจนึกว่า โอ้โห โอเค ประมาณนี้ครับผม เกลือรับประทานอีกแล้ว ไม่เป็นไร ช่วงนี้ อีเวนต์มันยังพอมีให้ลงได้อยู่นะ ใครที่ Diamond Cube ไม่พอก็นั่นแหละ เก็บที่นั่นเลย เก็บที่
なあ、
War of UnderWorld ได้อยู่นะ
俺の今日も一日お疲れ様。
อ๋อ แปลว่า โอ้โห อาวุธผมอยู่ในนู้นหมดเลยเหรอ
風呂入ってゆっくりしようぜ。
ขายโชว์ ขายโชว์ ว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะงั้น
いや、待ってたぜ。
ทุกคนอย่าขายอาวุธอันนี้นะ อย่าขายนะอันนี้ มันเอาไว้แลกอาวุธ4ดาวได้นะ เมื่อเก็บครบ4อันนะ โอเค แล้วคลังอาวุธก็จะมีมานี่แหละช่วงนี้ เอ๊ะ มันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะฮัลโหล เฮ้ย โอ้ย ทีเซ่ผมใส่อาวุธ2อันได้ โอ้ย โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อกันที่รหัสรองนะครับผม โอเคครับผม ทุกคนกลับมาต่อกันที่รหัสรองนะ ที่ตอนแรกอะมันขึ้นอย่างเงี้ย ผมก็ตกใจนะ ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ รหัสหลักผมอะ ผมไม่ได้เข้ามารหัสรองเลยนะ ผมว่ามารหัสหลักเดียวเลย ตกใจนะตอนแรกนึกว่ารหัสผมมันแบบว่ามันมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะดูดิมันขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย โค้ดอะไรก็ไม่รู้ แต่พอจริงๆแล้ว ทุกคนครับกด begin เข้าไปเลยนะ มันเป็นการแจกเพชรครับผม คือแบบผมตกใจแบบ อุ้ย ตายแล้วมีอะไรเปล่าวะ สุดท้ายมันไม่ใช่นะ มันคือการแจกเพชรนะครับผม มันเป็น โบนัส login นะ เป็นโบนัส login ช่วงนี้นะ ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 1 นะครับผม ถึงวันที่ 1 เมษายน เอ้ย 1 พฤษภาสิ ฮึบ อึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโคตรจะเน่าเน่าไหม25 Diamond Cube โอเคยังทนๆอยู่ เพราะว่ารหัสหลักเมื่อวานนี้ผมได้40 Diamond Cube ได้อันดับเกรด2นี่มาแล้วนี่โหดูดิยังไม่ได้เข้าเลยยังไม่ได้คงยังไม่ได้เข้าเลยนะนี่มาแล้วเบอร์คอรี่ เบอร์คอรี่ นี่ เอาจริงๆจับว่าภาพเท่นะเท่กว่าไอตัวแจกฟรีอีกแม่ง จริงๆ ตัวแจกฟรีนี่คือแบบว่าแทบไม่มีใครเล่นเลยนะเท่าที่ดู มัน skill มันไม่มีอะไรอ่ะสำหรับตัวแจกฟรีอ่ะนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ มันแทบไม่มีอะไรเลย ถ้าเทียบกับ Kirito ร่างไอ้นั้นแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะ จริงๆ เอาเถอะเขาแจกมาก็สำหรับคนที่ไม่มีตัวละคร ก็เอาไปเล่นได้นะ สำหรับคนที่ไม่มีจริงๆอะนะ แต่ถ้าคนมีก็ไม่ต้องไปเล่นมันหรอกเชื่อดิ โอเคมาครับผม ต่อที่รหัสรองเลยนะมา เหมือนเดิมสุ่มฟรี11ครั้งไปเลยครับผม แม่ เอาเถอะไม่รหัสหลักก็รหัสรองอะมาสักรหัสนะเอ้าผมลืมเปิดเสียงเกม โอ้โห อยู่ตั้งนานลืมเปิดเสียงเกมพระเจ้าเอ้ย
かしこまりました。System call. Generate aerial element. Burst element.
โอ้โหไม่มีแม้กระทั่ง วิบวับ วึบ วึบหน่อย ไม่วึบ เฮ้ย จริงวะเนี่ยโอ้โห อย่างเน่าครับ <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย Gasha สุดเน่า เฮ้ย Gasha เน่าจริง โอ้ยแจกฟรี เอาไปอาวุธต่อแล้วกัน รหัสนี้ยังต้องการอาวุธอยู่นะผมก็เลยมาสุ่มนะ เอ้ย โอ้โหสีม่วงโอ้โหสีฟ้า ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าจะออกไหม เฮ้ยไม่ใช่ไม่เอา2ดาวไม่เอา เฮ้อใครก็ได้พาผมไปโรงพยาบาลดีครับ เน่าจริง โอ้โหอะไรนี่ เฮ้อ โอ้ไปไหนหมดอ่ะฮัลโหล ฮึบเฮ้ยไม่น่า แต่โหธนูฝึกหัดพระเจ้าธนูโนวิดปะเนี่ย เฮ้ย โอเคดาบ3ดาวได้ใช้นะสำหรับรหัสนี้ดาบ3ดาวได้ใช้นะทุกคน โอ้โหอะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหพระเจ้านี่ไงครับ โอ้โหเกลือหนักมาก อะไรวะเนี่ยไปส่งมานี้ต่อแล้วกัน <laughs> โอ้ย อะไรกันเนี่ย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。
ร้องไห้แป๊บ ข้าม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 
System call。Burst Element。
ลูกใหญ่3ลูกเองเหรอไม่สุ่มอ่ะเนี่ยมันไม่ค่อยมีโอกาสได้อะไรนะสำหรับวันนี้ แต่ก็มีคนได้จากตรงนี้บ่อยนะอย่างเช่นผมเนี่ยได้ตรงนี้บ่อย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
นะ แต่มันก็ต้องรอลุ้นเอาอะ
かしこまりました。
บางทีเดี๋ยวมันจะออกมาเดี๋ยวมันก็ออก
System call。Generate Aerial Element。Burst Element。
อันนี้4อันอ่ะพอลุ้นได้แต่ว่าต้องเป็นลูกใหญ่นะส่วนใหญ่ถึงจะลุ้นเอา ถ้าเป็นลูกใหญ่4ลูกแต่ว่าเป็นลูกเล็ก3ลูกลูกใหญ่1 ลูกเงี้ยอันนี้ผมไม่แนะนำให้ลุ้นนะก็คือกดข้ามมันไปเลย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ผมดูจากตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะ แล้วถ้ามันเป็นลูกใหญ่4ลูกเนี่ยอันเนี้ยน่าลุ้น
かしこまりました。
มากว่ามันจะเป็น4ดาวเยอะโอกาส
System call。Generate Aerial Element。
ออก 4ดาวสูงนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาดูกันยังไง แต่ถ้าที่ผมดูอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยลูกใหญ่2ลูกเล็ก2เนี่ยอันเนี้ย50-50นี่ไง50-50อะไรกันเนี่ยทุกคนครับช่วยด้วย
Burst Element。お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。System call。Generate Aerial Element。Burst Element。
อันนี้ลูกเล็ก1ลูกกลาง2ไม่ค่อยน่าลุ้นนะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
มันมีพวกการันตี4ดาวเปล่าก็ไม่รู้ดูจากลูกแก้วพวกเนี้ย
かしこまりました。システムBurst Element。
เนี่ยอันเนี้ยลูกใหญ่3ลูกเล็ก1ใช่ไหม น่าจะใช่ ลุ้นได้ไหมเนี่ย กดข้ามโอ้โหเกลือเลย <laughs> โอ้ถามจริงนี่2รหัสนี่ไม่ได้เลยเหรอ โอ้หนักมากนะทุกคน2รหัสไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหหนักจริง
使命を終えたのですね。
โอ้หนักมาก
お前への贈り物が届いています。
โอ้เรท 1.5 จริงใช่ไหมเนี่ย
今すぐ確認したらどうですか？
ทำไมผมมองว่าเรท2ตัวมันคุ้มกว่าวะ โอ้แล้วแต่คนคิดแล้วกันนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม